สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูพัสราเปลี่ยนอาราม กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ ร่างกายของเรา วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของวิธีดูแลรักษาอวัยวะต่างๆของร่างกายค่ะ สำหรับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดมีดังต่อไปนี้ค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้ว หนึ่งจุดสอง สำหรับตัวชี้วัดนะคะ ว หนึ่งจุดสอง ป หนึ่ง ข้อที่สองค่ะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ ในเรื่องนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง บอกวิธีการดูแลอวัยวะต่างๆของร่างกายได้ถูกต้อง ข้อที่สองนะคะ ปฏิบัติกิจกรรม รวบรวมข้อมูล การดูแลอวัยวะต่างๆของเราได้ค่ะ ข้อที่สามนะคะ ตั้งใจเพียรพยายามในการเรียนรู้และเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ค่ะ นักเรียนสังเกตภาพมือที่เลอะสกปรกนะคะ และนักเรียนลองบอกครูซิว่า นักเรียนจะมีวิธีดูแลรักษามือที่เลอะได้อย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือล้างด้วยสบู่และน้ำให้สะอาดนั่นเองค่ะ นอกจากมือแล้ว นักเรียนมีวิธีดูแลรักษานะคะ ส่วนต่างๆของร่างกายที่เราต้องดูแลเนี่ย มีอะไรอีกบ้างคะ ลองตอบพร้อมกันได้เลยนะคะ มีตา หู จมูก ปาก และเท้านั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูคำถามสำคัญกันได้เลยค่ะ เราดูแลอวัยวะของเราได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะพานักเรียนมาทำกิจกรรมเพื่อตอบคำถามสำคัญนี้ค่ะ โดยกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ มีชื่อกิจกรรมว่าดูแลอวัยวะของเราค่ะ กิจกรรมดูแลอวัยวะของเรานะคะ มีวิธีทำดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยแบ่งกลุ่ม กลุ่มละสี่คนค่ะ ตามความสามารถค่ะ ข้อสองนะคะ นักเรียนร่วมกันพูดคุยกับเพื่อนๆในกลุ่ม ว่ามีวิธีดูแลรักษาความสะอาดของอวัยวะอย่างไร โดยศึกษาจากภาพวิธีดูแลรักษาความสะอาดของอวัยวะที่ครูกำหนดให้ค่ะ แล้วให้นักเรียนนะคะ เขียนคำตอบลงในสมุดได้เลยค่ะ เมื่อนักเรียนเรียนรู้วิธีการทำกิจกรรมแล้ว นักเรียนแต่ละกลุ่มลงมือทำกิจกรรมได้เลยค่ะ สำหรับการดูแลรักษาความสะอาดของร่างกายนะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ เรามีวิธีดูแลรักษาความสะอาดของศีรษะอย่างไรนะคะ นั่นก็คือศีรษะมีผมปกคลุมอยู่ ควรใช้ยาสระผมนะคะ เมื่อผมสกปรกค่ะ หลังสระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ใช้ผ้าสะอาดเช็ดให้แห้งค่ะ เรามีวิธีดูแลรักษาความสะอาดของตาได้อย่างไรนะคะ ใช้สำลีหรือใช้ผ้าสะอาดนะคะ เช็ดเปลือกตาเบาๆนั่นเองค่ะ เรามีวิธีดูแลรักษาความสะอาดของหูได้อย่างไร ควรใช้ผ้าเช็ดหูค่ะ หลังจากอาบน้ำหรือว่ายน้ำค่ะ เรามีวิธีดูแลรักษาความสะอาดของจมูกได้อย่างไร ควรใช้ผ้าหรือสำลีชุบน้ำนะคะ เช็ดจมูกแล้วเช็ดด้วยผ้าแห้งอีกครั้งหนึ่งค่ะ เรามีวิธีดูแลรักษาความสะอาดของปากและฟันได้อย่างไร ใช้แปรงนะคะ แปรงสีฟันทำความสะอาดฟันค่ะ บ้วนปากให้สะอาดแล้วเช็ดปากให้แห้งค่ะ เรามีวิธีดูแลรักษาความสะอาดของมือและเท้าอย่างไร เราควรตัดเล็บมือและเล็บเท้านะคะ ให้สั้นอยู่เสมอนะคะ ล้างมือและล้างเท้าให้สะอาดด้วยสบู่และน้ำ ใช้ผ้าเช็ดให้แห้งค่ะ มาถึงคำถามหลังการทำกิจกรรมนะคะ เพราะเหตุใดจึงต้องใช้ยาสระผมมาสระผม ทำไมจึงไม่ใช้สบู่คะ เด็กๆลองตอบนะคะ เพราะอะไรลูก อ่า ถูกต้องค่ะ ยาสระผมนะคะ อ่อนโยนต่อหนังศีรษะของเราค่ะ ถ้าเราใช้สบู่สระผม อาจทำให้เกิดอาการแพ้ได้ค่ะ มาถึงคำถามข้อต่อไปนะคะ เพราะเหตุใดจึงต้องใช้สำลีหรือผ้านุ่มๆ ชุบน้ำเช็ดจมูก และถ้าใช้มือแคะจมูกจะเป็นอย่างไรคะ ตัวอย่างคำตอบนะคะ สำลีหรือผ้านุ่มๆ อ่อนโยนต่อผิวหนังบริเวณจมูกค่ะ แต่ถ้าเราใช้มือแคะนะคะ อาจทำให้จมูกของเราเนี่ยได้รับบาดเจ็บได้ค่ะ เรามาร่วมสรุปผลการทำกิจกรรมกันค่ะ เราสามารถสรุปผลการทำกิจกรรมได้ดังต่อไปนี้ค่ะ อวัยวะต่างๆของเราต้องรู้จักวิธีดูแลรักษาความสะอาดของอวัยวะต่างๆให้ถูกวิธีค่ะ นอกจากนี้ควรใช้สบู่และน้ำทำความสะอาดร่างกายทุกวันค่ะ ต่อมานะคะ นักเรียนมาร่วมกันตอบคำถามสำคัญค่ะ เราจะดูแลอวัยวะของเราได้อย่างไร ใช้สบู่และน้ำทำความสะอาดร่างกายทุกวันค่ะ วันนี้นะคะ ครูก็มีชิ้นงานสร้างสรรค์เนี่ยมาฝากนักเรียนทุกคนด้วยนะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ วาดภาพและระบายสีอวัยวะที่นักเรียนชอบ หนึ่ง อวัยวะค่ะ พร้อมเขียนวิธีดูแลรักษาอวัยวะนั้นใต้ภาพ จัดทำเป็นชิ้นงานค่ะ ก่อนที่นักเรียนทุกคนจะไปจัดทำชิ้นงานของตัวเองนะคะ เรามาดูวิธีประเมินชิ้นงานนะคะ โดยมีเกณฑ์ประเมินคุณภาพดังต่อไปนี้ค่ะ โดยเริ่มจากระดับคุณภาพที่สี่นะคะ วาดภาพและระบายสีได้สัมพันธ์กันและถูกต้องตามหัวข้อเรื่องที่กำหนด มีความคิดสร้างสรรค์ มีการเชื่อมโยงให้เห็นเป็นภาพรวมค่ะ ระดับที่สาม วาดภาพและระบายสีได้สัมพันธ์กับหัวข้อเรื่องที่กำหนด มีความคิดริเริ่ม แต่ไม่มีการเชื่อมโยงให้เห็นเป็นภาพรวมค่ะ ระดับที่สอง วาดภาพและระบายสีได้ตามหัวข้อเรื่อง โดยมีครูหรือมีผู้อื่นให้คำแนะนำค่ะ ระดับที่หนึ่งนะคะ วาดภาพและระบายสีได้ แต่ไม่สอดคล้องกับหัวข้อเรื่องที่กำหนดค่ะ ต่อมานะคะ มาดูตัวอย่างชิ้นงานของนักเรียนหลังจากทำสำเร็จแล้วนะคะ ในภาพนี้นั่นก็คืออวัยวะก็คือปากนั่นเอง วิธีดูแลรักษาอวัยวะนะคะ ใช้แปรงสีฟัน ทำความสะอาดฟัน บ้วนปากให้สะอาดและเช็ดปากให้แห้งค่ะ ต่อมานะคะ เรามาร่วมกันสรุปสิ่งที่เข้าใจเป็นความรู้ร่วมกันค่ะ สามารถสรุปได้ดังนี้ค่ะ มนุษย์ใช้อวัยวะต่างๆของร่างกายในการทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อการดำรงชีวิตค่ะ มนุษย์จึงต้องดูแลรักษาความสะอาดอวัยวะต่างๆของร่างกายอยู่เสมอและถูกวิธีค่ะ ต่อมานะคะ ให้เด็กๆนะคะ ทุกคนลองจับคู่นะคะ ผลัดกันพูดนำเสนอความรู้เกี่ยวกับวิธีดูแลรักษาความสะอาดของอวัยวะต่างๆของร่างกายค่ะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนลองประเมินตัวเองนะคะ ตรวจสอบหรือประเมินขั้นตอนต่างๆที่เรียนมาในวันนี้ค่ะ นักเรียนเนี่ยให้คะแนนตัวเองกี่ดาวคะ มีจุดเด่น จุดบกพร่อง มีอะไรบ้างนะคะ หรือมีข้อสงสัยความอยากรู้ อยากเห็นในเรื่องใดหรือไม่ นักเรียนสามารถสอบถามกับคุณครูได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ ร่วมกันคัดเลือกผลงานที่ดีเด่นค่ะ จัดทำเป็นนิทรรศการ หรือจัดแสดงผลงานเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ค่ะ ให้นักเรียนชั้นอื่นๆได้ศึกษากันต่อไปค่ะ ต่อมานะคะ เป็นแบบทดสอบปรนัย เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ ร่างกายของเราค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะข้อใดกล่าวถึงวิธีดูแลรักษาความสะอาดของอวัยวะได้ถูกวิธีที่สุดคะ ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ หู ใช้ของแข็งแคะหู ล้างด้วยน้ำสะอาด ใช้ผ้าเช็ดให้แห้ง สอง ศีรษะ ใช้ยาสระผม ล้างด้วยน้ำสะอาด ใช้ผ้าเช็ดให้แห้ง ตัวเลือกที่สามนะคะ ปากและฟัน ใช้แปรงสีฟันทำความสะอาดฟันและไม่ต้องเช็ดปากค่ะ ตัวเลือกที่สี่ มือ ล้างมือด้วยสบู่และเช็ดผ้าให้แห้งค่ะ ข้อนี้เด็กๆตอบอะไรกันเอ่ย ถูกต้องค่ะ ข้อนี้ตอบข้อที่สองนั่นเองนะคะ เหตุผลเพราะว่าการดูแลรักษาความสะอาดศีรษะที่ถูกวิธี คือใช้ยาสระผม ล้างด้วยน้ำสะอาด ใช้ผ้าเช็ดให้แห้งนั่นเองค่ะ ส่วนนะคะข้อที่หนึ่ง หู การดูแลรักษาความสะอาดที่ถูกวิธีคือใช้สำลีหรือผ้าสะอาดนะคะ เช็ดหูเบาๆ เพราะการใช้ของแข็งแคะหูอาจทำให้เกิดการอักเสบของเยื่อแก้วหูค่ะ ส่วนข้อที่สามนะคะ ปากและฟัน การดูแลรักษาความสะอาดที่ถูกวิธีคือใช้แปรงสีฟันทำความสะอาดฟันค่ะ บ้วนปากด้วยน้ำสะอาดและเช็ดปากให้แห้งค่ะ ส่วนตัวเลือกสุดท้ายนะคะ ข้อที่สี่ มือ การดูแลรักษาความสะอาดที่ถูกวิธี คือควรตัดเล็บมือให้สั้น ล้างมือด้วยสบู่และน้ำ ใช้ผ้าเช็ดให้แห้งนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่สองนะคะ ถ้ามือและเท้าสกปรก จะมีวิธีทำความสะอาดอย่างไร ตัวเลือกที่หนึ่ง ปล่อยทิ้งไว้ ตัวเลือกที่สอง ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดค่ะ ตัวเลือกที่สาม ล้างให้สะอาดและเช็ดให้แห้ง ตัวเลือกที่สี่ ล้างด้วยสบู่และน้ำให้สะอาด และเช็ดให้แห้งค่ะ นักเรียนตอบข้อไหนกันคะ ข้อนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ ข้อนี้ตอบข้อสี่นั่นเองนะคะ เหตุผลเพราะว่าถ้ามือและเท้าสกปรกต้องล้างด้วยสบู่และน้ำให้สะอาด หลังจากนั้นเช็ดมือและเท้าให้แห้งค่ะ ต่อมาข้อสุดท้ายข้อที่สามนะคะ หลังจากอาบน้ำหรือว่ายน้ำเสร็จจะมีวิธีทำความสะอาดหูอย่างไร ตัวเลือกที่หนึ่ง ใช้ผ้าเช็ดให้แห้ง ตัวเลือกที่สอง ปล่อยทิ้งไว้ให้แห้ง ตัวเลือกที่สาม ใช้ของแข็งแคะน้ำในหู ตัวเลือกที่สี่ ใช้ฝ่ามือตบ ตบที่หูเพื่อให้น้ำที่หูนะคะ ออกมานั่นเองค่ะ ข้อนี้นักเรียนตอบข้อไหนกันเอ่ย เฉลยนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ เหตุผลเพราะว่าการใช้ผ้าเช็ดให้แห้ง เพื่อไม่ให้น้ำเข้าไปในรูหู และทำความสะอาดยาสระผมที่ตกค้างบริเวณใบหูค่ะ ส่วนการปล่อยทิ้งไว้ให้แห้ง การใช้ของแข็งแคะน้ำในหู และการใช้ฝ่ามือตบๆที่หู อาจทำให้เกิดการอักเสบ และเยื่อแก้วหูขาด อาจถึงขั้นหูหนวกได้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับการเรียนวิธีดูแลรักษาอวัยวะต่างๆของร่างกายในวันนี้ นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายในตอนเช้าก่อนไปโรงเรียน และในตอนเย็นหลังเลิกเรียนนะคะ เพื่อเป็นการทำความสะอาดร่างกายอย่างถูกวิธี นอกจากนั้นนะคะ ยังเป็นการแบ่งเบาภาระผู้ปกครองด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ